สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ สุรชัยแซ่หวังนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีบอล โลก 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ 5 โมง 2 ทุ่ม แล้วก็ 5 ทุ่มตี 2 เวลาเดิมเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นทางด้านแคเมรูนเจอกับเซอร์เบียนะครับ คู่แรกนะ คู่ที่ 2 เป็นเกาหลีใต้เจอกับกาน่านะครับ คู่ที่ 3 บราซิลเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คู่ที่ 4 โปรตุเกสเจอกับอุรุกวัยนะครับ คู่ที่ 4 นี่เป็นน่าจะเป็นคู่ใหญ่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเมื่อคืนกันบ้างนะ เมื่อคืนที่ให้ไปนี่มีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเมื่อคืนนี่จะลบกันไปหลายคู่เลยนะ บอลมันพลิกมันโอ้โหอย่าง คู่แรกเนี่ยครับ ญี่ปุ่นเจอกับคอสตาริกาเงี้ยญี่ปุ่นก็เล่นไม่ดีเหมือน วันที่เจอกับทางด้านเยอรมันเลยนะครับ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 นะ อันนี้ก็ตายเต็มไปนะครับ คู่ที่ 2 เบลเยียมเจอกับโมร็อกโกนะครับ หนักเลยนะ คู่ที่ 2สำหรับเบลเยียมเนี่ยผมนั่งดูนี่ดูไปงุนหงิดไปนะครับ เบลเยียมนี่เล่นไม่เอาอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดบรอยก็ ไม่เหมือนอยู่แมนซิตี้อะนะทางด้านเดบรอยนะครับ ก็แพ้ไป 2-0 นะครับ ก็ตายเต็มไปเหมือนกันนะ แต่ว่าคู่ที่ 3 นี่ดีขึ้นมาหน่อยนะโครเอเชียนะชนะ 4-1 นะครับ ตอนแรกก็โดนแคนาดายิงนาทีที่ 3 มั้งนะ เริ่มเกมมาก็โดนเลยนะครับ แต่ หลังจากนั้นมาก็เป็นทางด้านโครเอเชียคุมเกมได้นะครับ แล้วก็บุกเอาชนะมาได้ ไม่ใช่บุกเอาชนะดิ ก็คือ แบบเล่น เล่นมันเล่นดูเหนือกว่านะเมื่อคืนทางด้านโครเอเชียนะครับ ชนะมาได้ 4-1 นะครับ คู่ที่ 3 เนี่ยก็สูสีกันนะเยอรมันกับทางด้านสเปนนะครับ แต่ก็จบด้วยลงผลเสมอนะครับ ก็น่าจะยกไปนะคู่นี้นะก็ตาย2ตาย2แล้วก็ กิน 1 แล้วก็ยก 1 นะครับ ก็สรุปก็คือเสียไปตัว 1 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแก้มือกันใหม่นะครับ วันนี้เรามาแก้มือกันใหม่เลยนะไม่เป็นไรนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 เลยนะครับ เป็นทีมชาติแคเมรูนเจอกับเซอร์เบียนะครับ เล่นที่สนามออจานูฟสเตเดียมนะครับ แข่งขันกันเวลา 5 โมงเย็นวันนี้นะครับ สองทีมนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม G นะครับ ก็มีทางด้านบราซิลอยู่หัวตารางตอนนี้นะครับ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่ 2 นะ แคเมรูนเซอร์เบียอยู่ที่ 3 นะครับ ไม่มีคะแนนกันทั้งคู่นะสำหรับเซอร์เบียกับแคเมรูนนะครับ แพ้มาทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าเป็นทางเซอร์เบียนะที่แพ้มาเยอะกว่านะครับ แพ้มา 2-0 เนาะ แต่ทางด้านแคเมรูนแพ้มาแค่ 1-0 นะครับ เกมล่าสุดของ เริ่มที่แคเมรูนก่อนนะครับแคเมรูนเนี่ยแพ้สวิตเซอร์แลนด์มาสกอร์ 1-0 นะครับแพ้เมื่อ ที่ผ่านมานะวันที่22ที่ผ่านมาวันที่24ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่แพ้ไปให้กับสวิตเซอร์แลนด์ 1-0 นะวันนั้นก็สู้ได้ดีนะครับแคเมรูนไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะสู้ได้ดีแต่ว่าไปแพ้ลูกแบบ ลูก วันนั้นมันก็เปิดแบบมาคุณว่าจะไม่เข้าก็เข้านะครับวันนั้น นะสำหรับทางด้านแคเมรูนนะครับ ทางด้าน เซอร์เบียนะครับแพ้ให้กับบราซิล 2-0 นะ2ประตูจากริชาร์ลิซอนทั้ง2ลูกเลยนะครับวันนั้นก็อย่างว่าครับบราซิลเขาเป็นเต็งหนึ่งนะเต็งหนึ่งใน ฟุตบอลโลกปีนี้นะครับสำหรับ ทางด้านบราซิลนะ2ทีมนี้เจอกันมา แค่ครั้งเดียวนะครับเคยเจอกันมาครั้งล่าสุดเมื่อปี 2010 นะครับเป็นเจอกันใน กระชับมิตรฟุตบอลโลกนะครับ เป็นทางด้าน เซอร์เบียเอาชนะแคเมรูนได้ 4-3 นะครับเป็นทางด้านสกอร์สูงนะ ก็มีประมาณนี้นะครับสถิติที่เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายชื่อผู้เล่นกันนะครับ เริ่มกันที่แคเมรูนนะครับแคเมรูนมาในระบบ 4-3-3 นะครับแล้วเป็นแผนเดิมเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับเกมรับ4ตัวทางด้านซ้ายนะครับเริ่มที่ด้านซ้ายเป็นโตโรนูโอโตโรนะครับทางด้านขวาเป็นทางด้านโครินฟลายนะครับ เซนเตอร์ยืนคู่กันเป็นเอิร์นคุนคูนะครับยืนคู่กับ กัสเทลเลโทนะครับ ส่วนเกมรับ3ตัวนะครับตรงกลาง3ตัวเป็น มาแตงเอองกล้านะครับ แล้วก็มีฟรองก์ซอมโบรนะยืนคู่ตรงกลางเนี่ยเป็นซามูเอลอีฟมูฟเกลนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับเกมรับของทางด้านแคเมรูนนะครับ ส่วนเกมลุก3ตัวด้านหน้าเนี่ยครับทางด้านซ้ายเป็น เอกามี่นะครับ ทางด้านขวาเป็นด้านเอ็มบูบูจาก เบนฟลอร์ดนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นชิโปโมติงนะอันนี้ก็ตัวตึงจากทางด้านบาเยิร์นนะครับวันนั้นมีโอกาสมากมายนะครับทางด้านชิโปโมติงนะก็ยิงไม่ได้นะครับ ไปดูทางด้านเซอร์เบียกันบ้างนะครับมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็น ทางด้านวายานซาวิดนะครับ ใช้หลัง3ตัวนะครับเป็น มิเลนโควิดนะครับ ตรงกลางเป็นมิลอส เวลิโควิชนะครับ แล้วก็ทางเกมตรงกลางเนี่ยใช้ตรงกลาง4ตัวเลยนะครับทางด้านขวาสุดเป็นทางด้าน ชิสโควิปนะครับทางด้านซ้ายเป็นมาราเดโคโนวิชนะครับ ตรงกลางเป็นเซอร์เกย์เมลิโควิชซาวิชนะครับแล้วก็มีทางด้านซูซ่าลูซิตอยู่ตรงยิงคู่กันกับเซอร์เกย์นะครับส่วนตรงกลางเนี่ยใช้เป็นดูซานพาดิตนะครับตรงด้านหน้า2ตัวเป็นวลาโฮวิชแล้วก็มีทางด้านอเล็กซานดรามิโตรวิชนะวันนี้อเล็กซานดรามิโตรวิชได้ลงนะครับซึ่งหายเจ็บแล้วนะก็อันตรายน่าดูเลยนะวันนี้สำหรับทางด้านเซอร์เบียนะครับ เดี๋ยวเราไปดู rate ราคากันบ้างนะครับ rate ราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางด้านเซอร์เบียนะครับตอนแรกต่อมาที่ปอปอนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไหลไปที่ เคยไหลไปถึงที่ครึ่งควบลูกเลยนะครับไหลไปครึ่งลูกก็ไหลไปที่ครึ่งควบลูกเลยนะตอนนี้สำหรับเซอร์เบียนะครับ สกอร์สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่2ลูกนะแล้วก็มีไหลไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยก็ดูทางด้านพวก อย่างตัวมิโตวิชพวกอะไรพวกเนี้ยดูมี ภาษีกว่านะทางด้านเซอร์เบียนี่มีภาษีกว่านะครับแล้วก็การเจอกันครั้งล่าสุดก็เป็นทางด้านเซอร์เบียเอาชนะมาได้นะครับแต่วันนี้ rate ราคานี่มัน ผมว่ามันแพงไปนะสำหรับเซอร์เบียนะถ้าเกิดว่าเกิดเสมอขึ้นมานี่แย่เลยนะฮะ วันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปทางด้านสกอร์สูงนะ เชียร์ให้เขายิงกันดีกว่านะครับเพราะว่าเกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านสกอร์สูงนะ 4-3 นะครับ7ลูกเลยนะครับซึ่งวันนี้สูงแค่ คือ2ลูกก็คาบครึ่งนะครับ2ลูกนี่ก็คือแบบจะกินอยู่แล้วก็แค่รออีกลูกเดียวนะก็ให้ยิงให้มันถึง3ลูกอะเอาประมาณนี้ดีกว่านะให้มันยิงกันถึง3ลูกนะครับวันนี้ให้เชียร์ไปทางสกอร์สูงนะครับสำหรับคู่แรกแคเมอรูนกับเซอร์เบียนะครับมาต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้นะเจอกับกาน่านะครับเล่นที่สนาม Education City Stadium นะครับแข่งกันเวลา 2 ทุ่มนะคู่นี้นะครับ ต่อจากคู่เซอร์เบียนะครับ2ทีมนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่ม S นะครับมีทางด้านโปรตุเกสอุรุกวัยนะครับแล้วก็เกาหลีใต้กาน่านะ ก็เป็นทางด้านโปรตุเกสนะครับมี3คะแนนอยู่อันดับ1ตอนนี้นะครับอันดับ2เป็นทางด้านอุรุกวัยนะครับที่เสมอกับเกาหลีใต้มา 1-1 เสมอกันมา 0-0 ในวันนั้นนะครับมีคนละ1คะแนนนะ คนที่ไม่มีคะแนนเลยก็คือกาน่านะครับแพ้โปรตุเกสไป 3-2 นะเกือบเสมอนะครับ ประตูโปรตุเกส ไม่ได้มองข้างหลังเลยนะวางบอลลงแต่ดีนะเขาไปลื่นซะก่อนนะถ้าไม่ลื่นนี่ 3-3 แน่นอนนะครับวันนั้นนะ เกือบดราม่านะครับ แล้วก็ไปดูเกมล่าสุดของทางด้านเกาหลีใต้กันนะครับเกาหลีใต้เนี่ยเกมล่าสุดเสมอกับอุรุกวัยมา 0-0 นะครับไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเลยนะวันนั้นซอนฮึนมินนี่ ไม่อันตรายเลยนะวันนั้นซอนเหมือนไม่มีซอนในสนามเลยนะวันนั้นผมไม่เห็นซอนเลยนะครับ แล้วก็เกมล่าสุดของทางด้านกาน่าเนี่ยแพ้ให้กับโปรตุเกสไป 3-2 นะครับ ก็นั่นแหละฮะลูกสุดท้ายก็เกือบตีเสมอได้นะสำหรับทางด้านกาน่านะครับก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่นะ ตอนแรกก็เหมือนจะยันอยู่นะฮะตั้งแต่โรนัลโดยิงจุดโทษเข้าไปก็ตีเสมอมา 1-1 นะตอนนั้นเหมือนเกมมันจะดีอะแต่พอมาโดนเจ้าเฟลิกยิงไปปุ๊บแบบลูกพลาดลูกเดียวนะเจ้าเฟลิกยิงแล้วก็มาต่อที่เลอายิงไป 3-1 เนี่ย แต่เขาก็ยังมีแรงฮิตกลับมาที่3ก็มีแรงฮิตกลับมาที่ 3-2 นะครับแล้วก็มีลูกสุดท้ายที่ประตูไปวางบอลพลาดนั่นแหละ แล้วก็เป็นทางด้าน กองหน้าใครไม่รู้นะ ผมจำชื่อไม่ได้วิ่งไปแล้วมันลื่นนะฮะมันลื่นแล้วมันไม่ได้ยิงนะมันก็จบที่ 3-2 เลยนะครับวันนั้นก็เป็นน่าเสียดายกับทางด้านกาหน้าอยู่นะครับโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ 2 ทีมนี้เนี่ยเจอกันมาแล้ว 4 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านกาน่าชนะ 3 ครั้งแล้วก็เกาหลีใต้ชนะครั้งเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นข้อสังเกตก็คือที่ว่าเป็นสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะ2ทีมนี้เจอกันเมื่อไหร่ 4-0 2-1 3-1 3-1 นะ แต่ว่าเกมล่าสุดนี่เป็นทางด้านกาน่าเอาชนะมาได้ 4-0 นะครับวันนั้นเกาหลีใต้สู้ไม่ได้เลยนะ เป็นทางด้านจอร์แดนอายิวนะครับแล้วก็ประตูปิดท้ายนี่เป็น จอร์แดนอายิวเหมือนกันนะครับวันนั้นอายิวแฮตทริกหรือเปล่า ใช่ครับวันนั้นจอร์แดนอายิวแฮตทริกไป 3-0 นะ 3-3 ลูกนะครับแล้วก็มี ทางด้าน ไกอานยิงไป 2-0 นะครับ ก็วันนั้นก็เป็นทางด้านกาน่าชนะ 4-0 นะวันนั้น เมื่อปี 2014 แล้วนะเมื่อก็หลายปีมาแล้วนะครับก็8 ปีแล้วป่ะนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านกาน่าเอาชนะมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อผู้เล่นกันนะครับว่าวันนี้มาในระบบไหนนะเกาหลีใต้เนี่ยมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นคิมซุงยูเหมือนเดิมนะครับ ทางเกมรับ4ตัวเป็นคิมจินซูนะครับทางด้านขวาเป็นคิมมุนวานนะครับโอ้อ่านยากมาก <laughs> ภาษาเกาหลีนะฮะ แล้วก็ต่อกลางเป็นคิมเบนแจนะครับตัวตึงจากทางด้านนาโปลีนะครับ ยืนคู่กับคิมยังวอนนะครับส่วนเกมรับตรงกลางเนี่ย2-3ตัวนะครับเป็นดีเจซุงนะครับมีวูจองวูยองนะครับแล้วก็มี ควางอินบอมนะครับส่วนเกมลุกด้านหน้าเนี่ยทางด้านขวาสุดเป็น นาซังโฮนะครับยืนด้านซ้ายเป็นซอนฮึงมินนะครับตรงกลางเป็นกวางฮีชานป่ะ อ๋อไม่ใช่นะครับวันนี้เป็น กวาง อุยโจนะครับยืนด้านหน้านะครับไม่ใช่กวางฮีชานนะ แล้วก็ไปดูทางด้านกาน่านะครับกาน่ามาในระบบ 3-5-2 นะผู้รักษาประตูเป็นลอเรนอาตินะครับเกมรับ3ตัวนะครับเป็นดานิเอลอามาเต้นะครับโมฮัมเหม็ด ซาลีซูนะครับตรงกลางเป็นทางด้านอเล็กซานเดร์ ชิกลูนะครับ ทางด้านเกมตรงกลางใช้5ตัวเลยนะครับทางด้านกาน่าวันนี้นะเป็นอาดูไซดูนะครับทางด้านซ้ายเป็น อับดุลรามานบาบ้านะครับ ส่วนตรงกลาง3ตัวเนี่ยเป็น ซาอิดซาเมดนะครับมีโทมัสปาเตด้วยนะแล้วก็มีทางด้านโมฮัมเหม็ดคูดัสนะครับยืนอยู่ตรงกลางนะ คูดัสหรือว่าคลาดุสเนี่ยประมาณนี้นะอ่านชื่อมันอ่านยากนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านอองเดอายิวนะครับยืนคู่กันเป็นวิลเลียมเดนนิสนะครับทางด้านกาน่าก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู rate ราคากันบ้างนะครับ rate ราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาให้เสมอกันเลยนะฮะไม่มีใครต่อใครรองเลยนะครับวันนี้เปิดมาให้เสมอนะ แล้วก็เป็นสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกหมดเลยนะครับมีสำนักเดียวไปที่2ลูกก็มีไหลไป2ลูกครึ่งก็มีนะแต่ว่าส่วนมากก็เป็น2ลูกนะครับวันนี้นะ ผมมองว่าวันนี้กาน่ามาดีกว่านะครับวันนี้ผมมองว่ากาน่ามาดีกว่านะกาน่านี่ ตั้งแต่ผมเห็นฟอร์มที่เล่นกับทางด้านโปรตุเกสละเขามีแรงฮึดนะเขามีแบบเขาเรียกว่าไง passion ในเกมเยอะกว่าทางด้านเกาหลีใต้นะเกาหลีใต้เกมที่เจอกับ อุรุกวัยนี่ วันนั้นก็ถือว่า ทีมชาติเกาหลีใต้นี่เล่นได้ดีเลยนะวันนั้นอุรุกวัยนี่โอ้โหแทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะก็มีเล่นดีแค่คนเดียวก็คือบอไบเด้นะครับที่ผมเห็นที่ผมนั่งดูนะ วันนั้น อุรุกวัยนี่เล่นไม่ดีเลยนะเป็นทางด้านเกาหลีใต้มากกว่าที่จบไม่ได้นะครับแต่วันนี้แต่ผมไปนั่งดูความกาน่าละแล้วก็2ทีมนี้มาเจอกันนะผมเลือกเชียร์กาน่าดีกว่านะครับเพราะว่าวันนั้นกาน่าดูมีแรงฮึดดูมีเขาเรียกว่าไงโมเมนตัมเกมที่ดีกว่านะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่กาน่านะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นบราซิลนะครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเล่นที่สนามสเตเดียม974นะเล่นกันในเวลา5ทุ่มนะครับ2ทีมนี้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม G นะครับมี ทางด้านแคเมรูนแล้วก็เซอร์เบียนะครับ ก็เป็น2ทีมนี้นะที่แย่งกัน เป็นจ่าฝูงมี3คะแนนกันทั้งคู่เลยนะครับวันนี้ก็เป็นการตัดแต้มกันโดยตรงเลยนะครับถ้าวันนี้บราซิลชนะก็การันตีเข้ารอบนะครับแล้วก็ถ้าสวิตเซอร์แลนด์ชนะก็การันตีเข้ารอบเหมือนกันนะครับ สนุกแน่นะวันนี้บราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมล่าสุดของทางด้านบราซิลกันนะครับเกมล่าสุดของบราซิลเนี่ยชนะเซอร์เบียมาได้ 2-0 นะครับ2ประตูนี้จากริชาร์ลิซอนทั้ง2ลูกเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับชนะแคเมรูนมาได้ในเกมล่าสุดนะครับ ได้ประตูนี่จากทางด้านเอมโบโลนะครับ ในนาทีที่48นะแล้วก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับ2ทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว4หนนะครับเป็นทางด้านบราซิลชนะ1ครั้งสวิตเซอร์แลนด์ชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันไป2ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันในฟุตบอลโลกปี 2018 ที่รัสเซียนะครับ เป็น ทางด้านบราซิลยิงก่อนนะครับในนาที 20 คูตินโญ่ยิงให้บราซิลนำก่อน 1-0 นะแล้วก็เป็นทางด้านซูเบอร์ยิงตีเสมอในนาที 50 แล้วก็จบที่ 1-1 ในวันนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าสู้ได้ดีนะสำหรับทางด้าน สวิตเซอร์แลนด์นะแต่ว่าปีฤดูกาลนั้น บราซิลเล่นไม่ดีหรือเปล่านะที่ผม เหมือนเคยเห็นผ่านตาหรือว่าอะไรมานะคือฤดูกาลนั้นนะบราซิลเล่นไม่ดีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเจอกันใหม่ในเวอร์ชั่น 2022 นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในคืนนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูใน รายชื่อกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ารายชื่อมียังไงบ้างนะครับเริ่มที่บราซิลนะครับบราซิลมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นคนเดิมนะครับอลิสันเบเกอร์นะ ทางด้านซ้ายเป็นอเล็กซานโดรนะครับทางด้านขวาเป็นเดเนียลอัลเวสนะโอ้โหวันนี้ใช้อัลเวสเลยเหรอ โอ้ อันนี้คือตัวเก่านะครับ <laughs> เก่ามากๆเลยนะดานิเอลเวสนะครับตรงกลางเป็นติโก้ซิลวานะครับยืนคู่กับมาคิวยอสนะครับเกมรับ2ตัวเป็นกาเซเมโลนะยืนคู่กับทางด้านเฟร็ดนะก็คู่เดิมอีกแล้วนะครับกาเซกับเฟร็ดอีกแล้วนะครับทางเกมลุก3ตัวนะครับด้านตรงกลางนี่เป็นเวนิซุสจูเนียร์นะครับทางด้านขวาเป็นลาฟินยานะตรงกลางเป็นแอนโทนีนะครับ โอ้วันนี้ใช้แอนโทนียืนกลางนี่เลยเหรอ แล้วก็เป็นทางด้านริชาร์ดิซอนนะครับซึ่งเนย์มาร์นี่ก็เจ็บนะแล้วก็มีโรดิโก้ฟานเซสก็เจ็บนะครับ โอ้วันนี้ใช้แอนโทนียืนกลางอ่ะผมว่าไม่น่าใช่นะน่าจะ เอาลาฟินยาเป็นตรงกลางแล้วแอนโทนีมายืนทางขวาน่าจะเป็นประมาณนี้นะแต่อันนี้มันเป็น line up เฉยๆนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์มาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์นะครับตรงเกมรับ3ตัว4ตัวนะครับด้านขวาเป็น ชิวันวิทเมอร์นะครับทางด้านซ้ายเป็นโรดิเกสนะครับยืนตรงกลางคู่กันเนี่ยเป็นทางด้าน นิโก้เอลเวดี้นะครับยืนคู่กับมานูเอลอาคันจีนะครับ เกมรับตรงกลางเนี่ยเป็นยากานิชาก้านะครับยืนคู่กับ เลโมฟอยเลอร์นะครับเกมลุก3ตัวตรงกลางเป็นชาแดนชากิลี่นะครับ ทางด้านซ้ายเป็นลูเบนวากาสนะตรงกลางเป็นชิบิวโชนะครับ แล้วก็มี ตัวทีเด็ดด้านหน้าอย่างบิลเอมโบโรนะครับวันนั้นเขาก็ยิง ใส่กาน่าไปนะวันนั้นก็เขาไม่ดีใจนะครับว่าเขาเกิดที่กาน่านะแต่เขาไม่ได้ให้สวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนั้นสำหรับเอมโบโรเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกันนะ เดี๋ยวเราไปดู rate ราคากันบ้างนะครับ rate ราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาตอนแรกเนี่ยบราซิลต่อที่ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งทุกสำนักเลยนะวันนี้ก็เทกระจาดไปที่บราซิลกันหมดเลยนะครับ ไม่มีใครมาลองทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะเทกระจาดกันไปที่ บราซิลกันหมดทุกสำนักเลยนะครับวันนี้ผมก็มองว่าบราซิลก็มันเป็นทีมต่อก็จริงเนี่ยนะแต่ว่ามันก็ต่อเยอะเกินไปนะครับ ต้องยิง2ลูกเพื่อการันตี การชนะแฮนดิแคปนะครับแต่ถ้า1ลูกก็โดนหารไปนะ วันนี้ผมมองว่าสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ธรรมดานะครับสวิตเซอร์แลนด์ฤดูกาลนี้ก็ไม่ธรรมดานะก็มียานิชาก้ามีหลายตัวที่เกม มันพอวัดพอเหวี่ยงกันอะถึงว่าจะเจอแบบเต็ง1แชมป์ก็จริงนะครับแต่วันนี้ผมยังมองว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ยังเชียร์ได้นะผมว่าแพ้แต่ไม่น่าแพ้ขาดถึง2ลูกนะครับแต่แพ้ ไม่แน่อะช่วงนี้บอลมันพลิกอะแบงบอลมันพลิกอะอย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นไหม บอลมันพลิกมันก็บอลรองมันก็สามารถทำเงินได้นะครับวันนี้ผมให้ไปลองทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมว่ามีดีนะมีดีอยู่นะทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วันนี้น่าจะเป็นคู่ VIP แหละให้ไปทางด้านรองสวิตเซอร์แลนด์นะครับเรามาตอนที่คู่ที่4เลยนะครับเป็นคู่สุดท้ายนะคู่บิ๊กแมตช์ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้นะ เป็นทางด้านทีมชาติโปรตุเกสนะครับเจอกับอุรุกวัยนะครับเล่นที่สนามลูไซสเตเดียมนะครับแข่งขันกันดึกเลยนะฮะ ตี 2 นะ ทั้ง2ทีมนี้ก็อยู่ในกลุ่ม S นะครับเป็นทางด้านโปรตุเกสแล้วก็อุรุกวัยแล้วก็ คนเกาหลีใต้แล้วก็กาหน้านะครับเป็นทางด้านโปรตุเกสมี3คะแนนอยู่อันดับ1ตอนนี้นะครับอุรุกวัยอันดับ2แล้วก็เกาหลีใต้อันดับ3นะครับมีคนละ1คะแนนนะกาหน้าไม่มีคะแนนเลยนะครับ เกมนี้ถ้าเกิดว่า โปรตุเกสชนะเนี่ยการันตีเข้ารอบแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าอุรุกวัยชนะ ก็ต้อง ไปดูทางด้านคู่เกาหลีใต้กับกาหน้านะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูสถิติเกมล่าสุดของโปรตุเกสกันนะเกมล่าสุดก็เอาชนะกาหน้ามาได้ 3-2 แบบ ลุ้นยิบหายเลยนะฮะลุ้นแบบลุ้นจนวินาทีสุดท้ายนะครับโปรตุเกสก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับ แล้วก็ เกมล่าสุดของทางด้านอุรุกวัยนะครับเสมอกับทางด้านเกาหลีใต้ไป 0-0 นะครับ แต่ว่ามันเสมอ 0-0 แต่ว่าเป็นวันนั้นที่อุรุกวัยเล่นได้ไม่ดีเลยนะครับเป็นโหเล่นห่วยมากนะผมนั่งดูไปหงุดหงิดไปนะทำไมอุรุกวัยมาเล่นได้แค่นี้นะฮะก็มีแต่เห็นเกาหลีใต้บุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะวันนั้นสำหรับเกมที่ผ่านมานะครับสองทีมนี้เนี่ยเคยเจอกันมาหนหนึ่งนะฮะใน World Cup 2018 ที่รัสเซียนะครับก็เป็นทางด้านอุรุกวัยเอาชนะไปได้ 2-1 นะครับได้ประตูจากเอดิสันคาบานี่ทั้ง2ลูกเลยนะแล้วก็มีทางด้านเปเป้มาโมงตีเสมอ 1-1 ให้ทางด้าน โปรตุเกสตีเสมอ 1-1 ไปก่อนนะแล้วก็นาทีที่ 62 เป็นทางด้าน เอดิสันคาวานี่นะครับโมงประตูชัยให้ทางด้านอุรุกวัยเข้ารอบต่อไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับในปี 2018 ที่ผ่านมาที่รัสเซียนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อกันทั้ง2ทีมนะครับวันนี้เริ่มที่โปรตุเกสนะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นเดียโก้คอตต้านะครับเกมรับ4ตัวทางด้านซ้ายเป็น ราฟาเอลเกเรโรนะครับทางด้านขวาเป็นทางด้านเจาคอนเซโลนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นเปเรล่านะครับยืนคู่กับทางด้านรูเบนดิอาร์ตนะครับเกมรับ3ตัวเป็นวิลเลียมคาวาโยนะครับรูเบนเนเวสแล้วก็มีเบรโดซิลวานะครับเกมลุก3ตัวด้านหน้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านจอเฟลิกนะครับทางด้านซ้ายนะทางด้านขวาเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็ ด้านหน้าเป้าตัวตึงอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ วันนี้ไม่มีชื่อของทางด้าน เนโรหลุยเนโรเปเรล่านะที่เจ็บไปนะครับแล้วก็ ทางด้านออตติวินโยก็เจ็บไปนะครับสำหรับทางด้านโปรตุเกสก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปทางด้านอุรุกวัยกันบ้างนะครับอุรุกวัยมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับระบบเดียวกันเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็น เซคิโอโลเซตนะครับ เกมรับ4ตัวนะครับเป็นมาตินคาเซเลสทางด้านขวานะแล้วก็ทางด้านซ้าย เป็นทางด้านมัสเทียโอลิเวล่านะครับตรงกลางคู่กันเนี่ยเป็นดิเอโกโกดินนะครับยืนคู่กับทางด้าน มาเรียคิมิเนสนะครับเกมรับ3ตัวนะครับทางด้านซ้ายเป็น เบซิโนนะครับตรงกลางเป็นโรดิโกเบนตันกลูนะแล้วก็ทางด้านขวาเป็นบอเบเด้นะครับ ตัวตึงจากทางด้าน เรอัลมาดริดนะครับตัวนี้แบบผมชอบนะผมชอบมากๆนะสำหรับบอเบเด้นะเท้าหนักดีนะข้อมันโคตรดีสำหรับทางด้านบอเบเด้นะครับ แล้วก็เกมรุกด้านหน้าเป็นดาวินนุนเยสทางด้านซ้ายนะครับทางด้านขวาเป็นทางด้าน เปริซิตนะ แล้วก็ตรงกลางเป็นทางด้านหลุยส์ซัวเรสนะครับสำหรับ อุรุกวัยก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู rate ราคากันนะวันนี้ rate ราคาเปิดมายังไงนะครับ rate ราคาวันนี้เนี่ยเปิดมาตอนแรกโปรตุเกสต่อปอปอนะครับแล้วเราก็ไหลมาที่ครึ่งลูกนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำเนี่ยอยู่ที่2ลูกควบกันทั้งหมดเลยนะทุกสำนักเลย นะครับ วันนี้เนี่ยผมมองว่าโปรตุเกสยังดูเหนือกว่านะถ้าอุรุกวัยเล่นเหมือนวันที่เจอกับเกาหลีใต้นะผมว่าวันนี้โดนแน่นะโดนยับยับโดนหนักแน่นะฮะถ้าเล่นเหมือนที่เล่นกับเกาหลีใต้เหมือนที่เล่นกันวันนั้นนะ โอ้วันนั้นเล่นไม่มีส่งเลยนะครับวันนั้นต่างกับโปรตุเกสนะโปรตุเกสยัง พยายามทำเกมบุกเกมรุกเข้าใส่ ทีมคู่ต่อสู้ได้ดีกว่าทางด้านอุรุกวัยนะครับวันนั้น โอ้โหอุรุกวัยนี่ แย่นะครับวันนี้ผมให้ ต่อไปทางด้านโปรตุเกสดูดีกว่านะผมมองแบบนี้นะถึงจะเป็นตัวนักเตะที่มัน ถามว่าแก่ไหมก็แก่แหละนะแต่ทางด้านอุรุกวัยก็เป็นพลังหนุ่มนะทางด้านโปรตุเกสมันก็แก่ละถามว่าแก่มัน วัยกลางคนอ่ะแต่ถ้าว่าถามว่าเทคนิคพวกลูกแบบประสบการณ์พวกเนี้ยโปรตุเกสดูได้เปรียบกว่านะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปทางด้านโปรตุเกสนะเข้ารอบต่อไปแน่นอนนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์ทั้ง4คู่นะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะครับว่าผมให้อะไรไปบ้างทั้ง4คู่นะครับคู่ที่1เนี่ยแคเมรูนเจอกับเซอร์เบียคู่นี้ผมให้ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับคู่ที่2เกาหลีใต้เจอกับกาน่าผมให้ไปทางด้านกาน่านะครับ แล้วก็คู่ที่3บราซิลเจอกับสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ผมให้ไปลองสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายโปรตุเกสเจอกับอุรุกวัยนะครับผมให้ไปลองทางผมให้ไปต่อทางด้านโปรตุเกสนะครับ ทั้งหมด4คู่ก็ครบถ้วนนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ บทวิเคราะห์ของผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครก็จะตามก็เบาๆนะครับช่วงนี้บอลโลกมัน <laughs> เอาเรื่องอยู่นะเจ้าเหมือนที่เคยเตือนนะครับทุกคลิปนะครับก็แทงได้แต่อย่าหนักนะฮะและนี่ก็เป็นทีเด็ดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนถูกใจสามารถจิ้มตามได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหน ขัดใจอยากจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเป็นเงินของท่านนะ บทวิเคราะห์ของผมเป็นเพียงข้อมูลการตัดสินใจเท่านั้นนะครับจะเลือกอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้ผมสุรชัยแซ่หวังขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาตัวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ